สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูมนตรีอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาเรื่องการสูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองและการกอบกู้เอกราช ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเป็นต้นมา ไทยทำสงครามกับพม่าอีกหกครั้ง เมื่อถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ พระเจ้าอลองพระยาแห่งพม่า เห็นว่าไทยกำลังอ่อนแอ จึงยกกองทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา แต่เกิดอุบัติเหตุปืนใหญ่แตก ถูกพระเจ้าอลองพระยาดาบาดเจ็บสาหัส จึงยกทัพกลับและสิ้นพระชนม์ระหว่างทาง หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในพม่า ต้องเสียเวลาปราบกบฏภายในอยู่ระยะหนึ่ง ครั้นบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้ว ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้ามังระยกกองทัพมาตีอยุธยาสองทาง คือทางตะวันตกและทางเหนือ พม่ารบชนะเมืองต่างๆที่เดินทัพผ่าน และเริ่มล้อมกรุงศรีอยุธยาในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า พม่าล้อมอยู่ หนึ่งปีสองเดือน กรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พม่าเป็นครั้งที่สอง ในพุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ก่อนกรุงศรีอยุธยาแตก พระยาตากหรือพระเจ้าตากสินมหาราชในปัจจุบันนี้
日の光が少しずつ空気を。
นำกองทัพตีฝ่าพม่าไปตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรี และรวบรวมไพร่พลและต่อเรือรบ แล้วยกกองทัพเรือกลับมากู้เอกราชได้ ในเวลาประมาณ เจ็ด เดือนเศษ นับตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยา นี่ก็เป็นการกอบกู้เอกราชของเมืองสยามของไทยเรา จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และการกอบกู้เอกราช คลิปหน้าเราจะมีเนื้อหาสาระอะไร ค่อยกลับมาดูกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ